ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของศึกษาวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะสำหรับเป้าหมายในการเรียนรู้ของ บทนี้นะคะ จะ เป็นในเรื่องของนักเรียนสามารถระบุส่วนประกอบของดอกไม้ได้นะคะ อธิบายการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกได้นะคะ แล้วก็สามารถสร้างแบบจำลองเพื่ออธิบาย บรรยายวัฏจักรชีวิตของพืชดอกได้นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ พืช ดอกทุกชนิด เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะสร้างดอกขึ้นมาเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ ทำให้เกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะคะ จากนั้นพืชต้นใหม่นั้นก็จะเจริญเติบโตจนมีดอกและหมุนเวียนเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำกิจกรรม ทดลอง ทำดูนะคะ กิจกรรมดังกล่าวให้นักเรียนนำข้อความที่อยู่ด้านบนก็คือ ข้อความก็จะมีคำว่าดอก ผล เมล็ด และต้นอ่อนนะคะนำมาตอบในหัวข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ โดยข้อ หนึ่ง ก็จะเป็นมีภาพมาให้ ข้อ สอง มีภาพมาให้ ข้อ สาม ข้อ สี่ ก็จะมีภาพมาให้นะคะนำคำต่างๆเหล่านั้นมาตอบให้ตรงกับภาพที่ครูกำหนดไว้ให้นะคะ โอเคค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเมล็ดใช่ไหมคะ ตอบลงไปนะคะ ข้อที่สองก็จะเป็นต้นอ่อนนะคะ ข้อที่สามก็จะเป็น ผลนะคะ ส่วนข้อที่สี่ก็จะเป็นดอกนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ค่ะสำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ที่สี่จะเป็นเรื่องของ พืชดอกนะคะ เราจะมาเรียนรู้ว่าดอกของพืชเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ คำถาม ดอกไม้มีส่วนประกอบที่สำคัญอะไรบ้าง ให้นักเรียนคาดคะเนคำตอบลงไปเช่นเดิมนะคะ ก็คือลองนึกถึงดอกไม้ว่าดอกไม้เนี่ยน่าจะมีส่วนประกอบที่สำคัญอะไรบ้างนะคะ ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือกล่องสี เตรียมดอกไม้ เลือกดอกชบาหรือดอกมะเขือก็ได้นะคะ แล้วก็ วางแผนนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่ช่วยในการ วาดแผนภาพนะคะ ส่วนประกอบของดอกไม้นักเรียนเตรียมเอาไว้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนในการทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนเตรียมดอกไม้สมุดนะคะ แล้วก็กล่องสีเอาไว้นะคะ จากนั้นให้นักเรียนลองสังเกต ส่วนประกอบของดอกไม้ของนักเรียนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ วาดภาพลงไป ในตารางที่ครูกำหนดให้นะคะ แล้วก็ชี้ส่วนประกอบต่างๆด้วยนะคะ เมื่อวาดภาพเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามพร้อมสรุปผลการทดลองค่ะ โดยหมายเหตุนะคะ นักเรียนสังเกตภายนอกแล้วนะคะ ให้ ใช้คัตเตอร์นะคะ โดยมีผู้ปกครองกำกับดูแลนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตราย คัตเตอร์เนี่ยค่อยๆกรีดลงไปบริเวณตรงกลางนะคะ ผ่าเพื่อให้ดูส่วนประกอบภายในด้วยนะคะ ค่ะ ผลจากการสังเกตนะคะ ถ้านักเรียน สังเกตดอกมะเขือก็ให้เขียนดอกมะเขือลงไป หรือถ้านักเรียนสังเกตดอกชบานะคะ ก็ให้เขียนดอกชบาลงไป จากนั้นวาดภาพนะคะ วาดภาพดอกที่นักเรียนใช้สังเกตนะคะ จากนั้นชี้ส่วนประกอบนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากการทำกิจกรรมพบว่าดอก ชบาหรือดอกมะเขือนะคะ มีส่วนประกอบที่สำคัญคืออะไรบ้างให้นักเรียนเขียนลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญของดอกชบานะคะ ก็จะประกอบด้วยเกสรตัวเมียนะคะ หรือเกสรเพศเมียนะคะ ที่อยู่ตรงกลางนะคะ จะเห็นได้ว่าชี้คุณครูชี้ส่วนประกอบให้ดูอยู่นะคะ นักเรียนดูไปพร้อมกันนะคะ เกสรเพศผู้นะคะ จะเป็นลักษณะสีเหลืองๆนะคะ ล้อมรอบเกสรเพศเมียอยู่นะคะ กลีบดอกนะคะ จะเป็นสีต่างๆนะคะ แล้วก็กลีบเลี้ยงนะคะ จะเป็นส่วนที่เป็นสีเขียวๆนะคะ อยู่บริเวณฐานของดอกนะคะ อันนี้คือส่วนประกอบหลักหรือส่วนประกอบสำคัญของดอกชบานะคะ ค่ะ ส่วนประกอบของดอกมะเขือเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะประกอบด้วยกลีบเลี้ยง เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย และกลีบดอกนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็น คิว อาร์ code นะคะ ด้านล่างขวามือของเรานะคะ เป็น คิว อาร์ code นักเรียนสามารถใช้โทรศัพท์สแกนนะคะ ก็จะเป็นคลังความรู้นะคะ ที่เป็นภาพ ดอกของพืชที่เป็นสามมิตินะคะ นักเรียนสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ส่วนประกอบของ ดอกแต่ละส่วนเนี่ย นะคะ มีหน้าที่สำคัญอย่างไรนะคะ เกสรเพศผู้ก่อนนะคะ เกสรเพศผู้เนี่ยเป็น ชั้นที่อยู่ถัดจากกลีบดอกนะคะ มีมีอยู่หลายชั้นทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้หรือละอองเรณูนะคะ ส่วนเกสรเพศเมียนะคะ เป็นส่วนประกอบที่อยู่ชั้นในที่สุดนะคะ อยู่ตรงกลางเลยนะคะ เป็นส่วนที่ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียหรือออวุ้นนั่นเองนะคะ ออวุ้นจะอยู่ภายในรังไข่อีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะกลีบเลี้ยงกลีบเลี้ยงเนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่ด้านนอกสุด นะคะมักจะมีสีเขียวนะคะซึ่งทำหน้าที่ห่อหุ้มดอกที่ ขณะที่ยังตูมอยู่นะคะเพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงส่วนกลีบดอกที่อยู่ชั้นถัดไปนะคะเป็นชั้นถัดไปจากกลีบเลี้ยงมักมีสีสันที่สวยงามมีกลิ่นหอมทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่ยังอ่อนอยู่ และมีกลิ่นที่หอมเพื่อช่วยล่อแมลงนะคะให้มาผสมเกสรนั่นเองนะคะ ค่ะตัวอย่างของพืชดอก นะคะ ก็จะมีดอกทานตะวันดอกกุหลาบจอกนะคะ เมื่อดอกไม้ผสมเกสรแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดเป็นผลขึ้นมานะคะภายในผลก็จะมีเมล็ดนะคะส่วนที่เป็นผลเนี่ยนะคะก็คือบริเวณรังไข่ของเกสรเพศเมียนะคะส่วนที่เป็นเมล็ดก็จะเป็นบริเวณ ออวุ้นของเกสรเพศเมียนั่นเองนะคะเจริญเติบโตไปเป็นเมล็ดนะ ค่ะ สำหรับการสืบพันธุ์โดยอาศัยเพศของพืชดอกนะคะพืชจะมีการสืบพันธุ์เริ่มแรกจากการถ่ายละอองเรณูนะคะถ่ายละอองเรณูจากเกสรเพศผู้นะคะให้มาตกลงบนยอดเกสรเพศเมียจากนั้นนะคะ จะได้รับอาหารที่ยอดเกสรเพศเมียนะคะ เกสรเพศผู้จะมีหลอดงอกแทงทะลุเข้าไปตามก้านของเกสรเพศเมียนะคะเข้าไปในรังไข่ผสมกับเซลล์ไข่กับ กับเซลล์ไข่ภายในออวุลนะคะ จากนั้นทำการปฏิสนธิ นะคะ เมื่อเกิดการปฏิสนธิภายในนะคะหลังการปฏิสนธิยอดของเกสรเพศเมียจะค่อยๆเหี่ยวลงกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมีย จะแห้งและร่วงลงไป ส่วนรังไข่และออวุ้นจะเจริญเติบโตต่อไปโดยรังไข่เจริญเติบโตกลายเป็น เมล็ดส่วน โดยรังไข่เจริญเติบโตกลายเป็นผลนะคะเด็กๆส่วนออวุ้นเจริญเติบโตกลายเป็นเมล็ดนะคะส่วนใน เมล็ดนั้นก็จะมีต้นอ่อนนะคะและอาหารที่ถูกเก็บสะสมไว้ข้างในนะคะเมื่อนำเมล็ดไปปลูกนะคะเมล็ดเหล่านั้นก็จะเจริญเติบโตกลายเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะคะขั้นตอนนี้เรียกว่าการติดผลค่ะ ค่ะสำหรับข้าวนะคะข้าวเป็นสิ่งที่เรา กินหรือรับประทานในทุกๆวันเรามาดูวัฏจักรของข้าวว่าข้าวมีวัฏจักรเป็นอย่างไรวัฏจักรชีวิตของข้าวเริ่มจากเมล็ดนะคะ ชาวนาจะนำเมล็ดของข้าวไปแช่ไว้ในน้ำนะคะ แช่ไว้ในน้ำผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะคะเมล็ดก็จะงอกเป็นต้นอ่อนนะคะหรือต้นข้าวนะคะ เมื่องอกเป็นต้นอ่อนแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะนำเมล็ดนี้ไปหว่านลงนะคะ เมล็ดข้าวก็จะค่อยๆงอกขึ้นมานะคะ เป็นต้นกล้า ต้นกล้านะคะ เมื่อนำเมื่อถอนต้นกล้าออกไปนะคะ นำไปดำอีกทีหนึ่งนะคะ ผ่านไปอีกหกสิบวันนะคะ ต้นกล้านั้นก็จะค่อยๆ เจริญเติบโตขึ้นมานะคะ แล้วบริเวณของ บริเวณปลายนะคะ ก็จะค่อยๆงอกขึ้นมาเป็นดอกนะคะ ดอกผ้าดอกเมื่อทำการผสมเกสรแล้วเนี่ย ประมาณ สามสิบ วันก็จะกลายเป็นเมล็ดนะคะ เมล็ดนี้นะคะ สามารถนำไปหุงกินนะคะ ได้ <coughs> แต่เมื่อ ต้องการขยายพันธุ์นะคะ ชาวนาก็จะเก็บเมล็ดที่มีความเต็มหรือ ข้าวที่มีความอุดความสมบูรณ์ของเมล็ดนะคะ ไม่มีเมล็ดลีบนะคะ เก็บเอาไว้เพื่อขยายพันธุ์ต่อไป เรียกลักษณะนี้ว่าเป็นวัฏจักรของต้นข้าวนั่นเองนะคะ ค่ะ นี่คือตัวอย่างของข้าวที่มี ลักษณะการเจริญเติบโตเต็มที่พร้อมเก็บเกี่ยวนะคะ ค่ะสำหรับ ตัวอย่างนะคะ ครูก็จะมีวิดีโอรูปแบบของการสืบพันธุ์นะคะ ของพืช ดอกมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้ค่ะ
ผลไม้ที่เรารับประทานกันเกิดจากการปฏิสนธิหรือ Fertilization การปฏิสนธิเกิดขึ้นภายในดอก เมื่อละอองเรณูตกลงสู่ยอดเกสรตัวเมีย ละอองเรณูจะงอกท่อยาวเรียก พอลเลนทิวบ์ ลงสู่ก้านเกสรตัวเมีย ทิวบ์นิวเคลียสจะเคลื่อนตัวไปตามท่อผ่านทางรูไมโครไพล์ของออวุล ในขณะนี้ Generative Nucleus จะแบ่งนิวเคลียสแบบไมโทซิสได้สเปิร์มนิวเคลียสสองตัว เข้าผสมกับนิวเคลียสของไข่ หรือเอกนิวเคลียส ได้เป็นไซโกต ซึ่งจะเจริญเป็นเอมบริโอต่อไป ส่วนอีกนิวเคลียสจะผสมกับโพลาร์นิวคลีไอเจริญเป็นเอนโดสเปิร์ม ซึ่งเป็นอาหารสำหรับเลี้ยงเอมบริโอ การผสมซึ่งเกิดจากการผสมสองครั้งนี้เรียกว่า Double Fertilization สามารถพบได้ในพืชดอกเท่านั้น ภายหลังการปฏิสนธิ จะมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ รังไข่หรือโอวารี จะเจริญเป็นผล ผนังรังไข่หรือโอวารีวอลจะเจริญเป็นเปลือกและเนื้อของผลไม้ ออวุลจะเจริญเป็นเมล็ด ไข่จะเจริญเป็นต้นอ่อนที่อยู่ภายในเมล็ด และโพลาร์นิวคลีไอจะเจริญเป็นเอนโดสเปิร์ม สำหรับส่วนอื่นๆของดอกก็จะแห้งเหี่ยวและสลายตัวไป
ค่ะสำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ ที่ห้านะคะ เรื่องศึกษาวัฏจักรของพืชดอกเพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนอ่านคำถามและคาดคะเนคำตอบก่อนนะคะคำถามคือวัฏจักรของพืชดอกแต่ละชนิดมีระยะเวลาที่แตกต่างกันหรือไม่ ถ้ามีระยะเวลาที่แตกต่างกันนักเรียนตอบลงไปตรงคาดคะเนคำตอบนะคะแต่ถ้ามีระยะเวลาที่เหมือนกันทุกๆชนิดเนี่ยนักเรียนก็ตอบลงไปเช่นเดียวกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะก็คือกล่องสีข้อมูลที่ได้จากอินเทอร์เน็ตข้อมูลในที่นี้นักเรียนอาจจะมีแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์นะคะเพื่อใช้ในการค้นหาข้อมูลวัฏจักรของพืชดอกที่นักเรียนสนใจนะคะ และ วัสดุอุปกรณ์สำหรับวาดภาพวัฏจักรของพืชดอกนะคะโดยนักเรียนได้ออกแบบเองนะ ขั้นตอนในการทำกิจกรรมนะคะข้อที่หนึ่งให้นักเรียนเตรียมข้อมูลนะคะข้อมูลในที่นี้อาจจะได้จากข้อมูลที่นักเรียนสืบค้นเองหรือผู้ปกครองช่วยในการสืบค้นนะคะสมุดและกล่องสีรวมไปถึงวัสดุอื่นๆที่จำเป็นในการสร้างวัฏจักรของพืชดอกของนักเรียนด้วยนะคะต่อมา เมื่อนักเรียนค้นข้อมูลแล้วนั้นนะคะ ดอก พืชดอกแต่ละชนิดเนี่ยนะคะครูไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นพืชประเภทไหนนะคะให้นักเรียนสืบค้นแล้วก็ตามความสนใจของนักเรียนนะคะแล้วบันทึกภาพวาดลงในกรอบที่ครูกำหนดให้นะคะ ต่อมาข้อที่สามเมื่อวาดภาพเสร็จแล้วนะคะให้ระบายสีให้สวยงามพร้อมสรุปผลการทดลองนะคะโดยวัฏจักรของพืชดอกนักเรียนอาจจะเป็นผู้ออกแบบเองหรือให้ผู้ปกครองเป็นผู้อำนวยความสะดวกหรือผู้ชี้แนะนะคะในการออกแบบและในการหาข้อมูลให้นักเรียนด้วยนะคะ แผนภาพวัฏจักรของพืชดอกนะคะเป็นดอกอะไรให้นักเรียนเติมลงไปนะคะจากนั้นให้นักเรียนวาดภาพนะคะแล้วก็สรุปผลการทดลองลงไปนะคะโดยนะคะ อ่านนะคะจากการทำกิจกรรมพบว่าพืชดอกมีวัฏจักรเริ่มต้นจากอะไรนะคะแล้วเจริญเติบโตไปเป็น อะไรนะคะจน เติบโตเต็มที่มีดอกจากนั้นดอกจะกลายเป็น นะคะ ซึ่ง ในเมล็ดสามารถงอกและกลายเป็น อีกครั้งหนึ่งหมุนเวียนซ้ำๆไปเรียกว่าวัฏจักรพืชดอกจะมีระยะเวลาที่แตกต่างกันออกไปนี่คือ ผลจากการที่เราได้สืบค้นข้อมูลนะคะ ค่ะ จากการทำกิจกรรมนะคะทำให้ทราบว่าพืชดอกมีวัฏจักรชีวิตเริ่มต้นจากเมล็ดนะคะ ดังภาพหน้าจอเป็นวัฏจักรชีวิตของต้นทานตะวันนะคะ คือเมื่อเริ่มต้นจากเมล็ดเมล็ดนะคะ เมื่อนำไปปลูกนะคะ จะเกิดการงอกแล้วค่อยๆเจริญเติบโตกลายเป็นต้นอ่อน ของพืชนะคะ เมื่อต้นอ่อนเจริญเติบโตขึ้นไปนะคะ ได้รับการผสมพันธุ์โดยเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียนะคะ ทำให้เกิดเป็นผลนะคะ ภายในผลจะมีเมล็ด เมล็ดก็จะค่อยๆ เมื่อนำเมล็ดไปปลูกนะคะ เมล็ดก็จะค่อยๆเจริญเติบโตหมุนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนั่นเองค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นวัฏจักรชีวิตของต้นมะม่วงนะคะ เจริญเติบโตค่ะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอกแต่ละชนิดมีช่วงเวลาที่แตกต่างกันออกไป แบ่งได้โดยใช้ระยะเวลาของวัฏจักรชีวิตดังนี้ คือพืชปีเดียวและพืชหลายปีนะคะ สำหรับพืชปีเดียวนะคะ เป็นพืชดอกที่มีวัฏจักรชีวิตสมบูรณ์ ตั้งแต่การงอกของเมล็ดจนเจริญเติบโตเต็มที่และมีการสืบพันธุ์สร้างเมล็ดใหม่ขึ้นมาภายในระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ เช่น ข้าว ผักบุ้ง ข้าวโพด และถั่วลิสงนั่นเองค่ะ ค่ะ ประเภทที่สองก็จะเป็นพืชหลายปีนะคะ เป็นพืชดอกที่มีวัฏจักรชีวิตโดยใช้เวลาหลายปีตั้งแต่ งอก จากเมล็ดนะคะ จนเจริญเติบโตเต็มที่และมีการสืบพันธุ์เพื่อสร้างเมล็ดขึ้นมาใหม่ เช่นมะม่วงนะคะ มะขาม ต้นตาล และต้นมะพร้าวค่ะ ค่ะ สำหรับการสืบพันธุ์ก็จะมีการสืบพันธุ์อีกแบบหนึ่งก็คือการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ เช่นการปักชำโดยการตัด บริเวณกิ่งของต้นไม้นะคะ จากนั้นนำบริเวณกิ่งนั้นไปแช่น้ำเพื่อให้รากงอกออกมาและนำไปปลูกนั่นเองนะคะ อันนี้เรียกว่าการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ การทาบกิ่งนะคะ การทาบกิ่งก็จะเป็นการเฉือนกิ่งนะคะ โดยใช้มีดนะคะ เป็นปากแหลมๆ จากนั้นทาบตอต้น ต้นพันธุ์นะคะ ที่เราต้องการลงไปนะคะ จากนั้นใช้เชือกมัดนะคะ ให้ติดกับกิ่งนั้น ทาบต้นกิ่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำไปปลูกนะคะ อันนี้เป็นยอดพันธุ์นะคะ อันนี้คือรูปแบบการทาบ ค่ะ ส่วนวัฏจักรชีวิตของต้นมะม่วงนะคะ ก็จะมีดอกผลต้นอ่อนเมล็ดแก่ ถ้านักเรียนนำมาเรียงกันนะคะ เป็นวัฏจักรชีวิตก็จะเริ่มจากเมล็ด แก่นะคะ เมื่อเมล็ดแก่นำไปปลูกก็จะกลายเป็นต้นอ่อน ต้นอ่อนนำ ต้นอ่อนเจริญเติบโตกลายเป็นดอก ดอกผสมพันธุ์ก็จะกลายเป็นผล ผลก็จะเมื่อผลสุกเต็มที่ก็จะกลายเป็นเมล็ดที่แก่นะคะ อันนี้คือวัฏจักรชีวิตของถั่วเขียวนะคะ เมล็ด ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่อง วัฏจักรชีวิตของพืชดอกแล้วนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามดังต่อไปนี้นะคะ ในหัวข้อที่หนึ่ง คำสั่งก็คือให้นักเรียนนำภาพ และข้อความเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง นะคะ ภาพในหัวข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นวัฏจักรชีวิตของมะเขือนะคะ เขียนนะคะ แล้วก็วาดภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยงาม ในหัวข้อที่สองเป็นวัฏจักรชีวิตของต้นข้าวนะคะ ให้นักเรียน วาดภาพนะคะ แล้วก็เขียนลงไปให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาในหัวข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้อง สองใหญ่ ข้อที่หนึ่งนะคะ ส่วนประกอบของดอกมีอะไรบ้างนะคะนักเรียนได้ทดลองทำการสังเกตไปแล้วนะคะ ให้เขียนลงไป ข้อที่สอง ส่วนประกอบใดของดอกที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ มีสองส่วนมีสองอย่างนะคะ ที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ให้นักเรียนเขียนลงไป ข้อที่สาม การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกคืออะไร ให้นักเรียนลองอธิบายดูนะคะ นิยามของการสืบพันธุ์อาศัยเพศของพืชดอกนะคะ เป็นยังไงครูพูดไปแล้วนะคะ ข้อที่สามใหญ่นะคะ ให้นักเรียนลองจับคู่ภาพ กับข้อความที่สัมพันธ์กัน นะคะ อะไรคือผล อะไรคือ ดอก อะไรคือเมล็ดนะคะ และอะไรคือต้นอ่อนนะคะ ลอง โยงภาพนะคะ วาดนักเรียนอาจจะวาดภาพลงไปในสมุดนะคะ แล้วทำการโยงให้ โดยใช้ไม้บรรทัดนะคะ ให้สวยงามนะคะ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนลองบอกส่วนประกอบของดอกชบาให้ถูกต้อง นะคะ ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบนะคะ ส่วนประกอบในที่นี้นักเรียนอาจจะสืบค้นในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ต่อมาให้นักเรียนลองอธิบายวัฏจักรของ มะเขือให้ถูกต้อง ดังเช่นที่ครูอธิบายไปนะคะ ค่ะ สำหรับ เรื่องวัฏจักรของพืชดอกนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้แล้วก็กลับไปทบทวนให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ